กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูครับจู่ๆก็เป็นหนี้ก็งงกันครับ ต้องบอกว่าเกือบจะทั้งหมู่บ้านเพราะว่าชาวบ้านกว่าห้าสิบเอ็ดคนตกเป็นหนี้สามล้านบาท
อืม ครับ
เพราะว่ามีการเอาชื่อไปค้ำประกัน
ค่ะ
แต่ทุกคนครับห้าสิบเอ็ดคนบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับการค้ำประกันอะไรไม่เคยทำทั้งนั้นเลยครับ ชาวบ้านห้าสิบเอ็ดคนในพื้นที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนำเอกสารหนังสือใบแจ้งว่าเป็นหนี้จากการค้ำประกันเงินกู้ของกลุ่มแปรรูปสมุนไพรและผ้าทอเมืองศรีเทพของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์กรมหาชนครับกระทรวงการพัฒนาความมั่นคงและสังคมของมนุษย์จำนวน สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทแปดสิบหกสตางค์ครับ นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดนี้มาแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์และร้องเรียนกับสื่อมวลชนด้วยครับเพราะว่าพวกเขาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดคนยืนยันบอกไม่รู้เรื่องเลยครับจู่ๆก็ได้รับเอกสารว่าเป็นหนี้เกือบเกือบสามล้านเนี่ยครับ ไม่เคยไปค้ำประกันอะไรให้กับใครไม่รู้เรื่องมาก่อน นางสมคิดโมงขุนทศเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับหนังสือทวงหนี้ครับ เธอบอกว่าได้รับหนังสือทวงหนี้ติดต่อกันมาเนี่ยฉบับนี้เป็นฉบับที่สามแล้วครับ ไม่รู้ว่ามาได้อย่างไรตอนนี้เนี่ย เอกสารเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาครอบครัวแล้วครับ ที่ผ่านมาไม่เคยไปค้ำประกันอะไรให้กับใครเลยครับ
ได้รับจดหมายฉบับเนี้ยหนูไม่เคยเป็นหนี้ใครเลยค่ะ หนูยอมรับว่าหนูเข้าหนูกรรมการหนูก็ไม่ได้เป็น เอาเอาหนูไปกรรมการได้ยังไงใบหนี้หนูหนูก็ไม่ได้เป็นหนี้อะไรมีใบมาผัวหนูด่าแทบตาย
รู้ไหมเขาอยู่ตรงไหน
เออไม่รู้ หนูไม่รู้เลยไม่รู้แหล่งไปแหล่งมาเป็นยังไง แต่แต่เป็นหนี้
กี่ล้าน
พอหมดสามใบนี่มันก็หลายล้านอยู่เนี่ย
เคยมีเงินขนาดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะทำนาก็ไม่เคยได้ขนาดนี้ค่ะ
เนี่ยครับเดือดร้อนเพราะว่า
อืม
เป็นหนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็นแถมในครอบครัวก็มีปัญหาด้วยเพราะอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจเอ๊ะเธอไปทำอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม เออแอบไปทำอะไรมีหนี้มากมายขนาดนี้ได้อย่างไรแล้วก็รวมไปถึงความกังวลว่าเอ๊ะ
อ่า ครับ
ไม่เคยทำอะไรเลยแต่ ต้องมาใช้หนี้เหรอเนี่ยและจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยนะครับ เอาเช่นเดียวกันกับอีกท่านหนึ่งครับนางสาวนราวดีดวงจันทร์ครับเป็นผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเธอบอกว่าเธอและชาวบ้านได้รับหนังสือดังกล่าวเนี่ยครับรวมกันแล้วห้าสิบเอ็ดคนครับยืนยันว่าไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับการกู้เงินจำนวนสามล้านบาทเลยอยากจะมาขอความเป็นธรรมและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาชี้แจงและช่วยเหลือด้วยครับ
เราอะยืนยันด้วยว่าเราไม่ได้ไปเป็นผู้ค้ำประกันกับกลุ่มนี้เด็ดขาดและเราไม่เคยทราบในจำนวนเงินนี้อยู่ดีมีใบแจ้งหนี้มาหาเราสองสองล้านเจ็ดแสนซึ่งทุกคนตกใจและไม่เคยข้องเกี่ยวและไม่เคยติดต่อกับหน่วยงานนี้และไม่ทราบด้วยว่าหน่วยงานตรงนี้อยู่ที่ไหนรู้แค่ว่าอยู่กรุงเทพเท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นนะครับชาวบ้านทั้งหมดก็เดินทางไปที่สภ.ศรีเทพครับแล้วก็พบกับพนักงานสอบสวนเพื่อร้องทุกข์ให้ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนเลยนะครับเพื่อยืนยันว่าตนเองไม่ได้ค้ำประกันหนี้ดังกล่าวในส่วนของการดำเนินคดีไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่เพียงพอมีแค่เอกสารทวงหนี้มา ของทั้งห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหลักฐานอื่นๆเนี่ยนะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเชื่อว่าก็คงจะต้องมีการช่วยเหลือแล้วก็สืบสาวราวเรื่อง
ค่ะ
กันต่อไป
อืม
นะฮะ